สวัสดีนะครับคลิปนี้ก็ต่อจากคราวที่แล้วเมื่ออาจารย์ทำ assignment ให้กับนักศึกษานะครับ นักศึกษาส่งงานมาอาจารย์อาจจะตรวจให้เกรด บนออนไลน์บนระบบของ Classroom เลยก็ได้ แต่นี้มีหลายกรณีที่ ไฟล์ที่นักศึกษาส่งเนี่ยมันเป็นไฟล์ที่ไม่ได้เป็น common data ปกติ พวก Office ไฟล์พวกภาพอะไรแบบนี้นะครับ แน่นอนถ้าเป็นกรณีนั้นเนี่ยอาจารย์ก็ต้อง download มันมานะครับทีนี้ถ้านักศึกษามีปริมาณมาก การที่อาจารย์จะ download ทีละคนทีละคน มันก็คงเสียเวลานะครับอันนี้ผมจะพูดถึงวิธีที่อาจารย์จะ download ทีเดียว แล้วก็ข้อควรระวังที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ผมจะลองเริ่มต้นด้วยการสมมุติว่านักศึกษาส่งงานใน assignment อันนี้นะครับ assignment อันนี้ผมทำไปยังตอนนี้ยังไม่มีใครส่งถึงเวลาแล้วที่มันขึ้นคำว่า missing คือจริงๆมันครบเวลาแล้วล่ะ แต่ยังไม่มีใครส่งมันจะขึ้นคำว่า missing นะครับเราก็ยังไม่สนใจตรงนั้นแล้วกัน ผมจะให้ดูว่าถ้าเกิดนักศึกษาเขาเข้ามาส่งจะเป็นสมมติว่ากรณีนี้นะครับ นักศึกษาคนที่หนึ่งเนี่ยจะส่งงาน นะครับ ง่ายๆก็คือเขาก็ เขาก็เลือกไฟล์เข้ามานะครับ สมมติเขาส่งเป็นไฟล์นะครับ ผมจะเอาไฟล์นี้แล้วกันนะง่ายๆผมจะใช้วิธี เอา voice อย่างนี้ drop เข้ามานะครับ สมมติว่าเขาอัปโหลดไป คนที่หนึ่งส่งอันนี้ นะครับ โอเค พอส่งเข้ามาเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องที่อาจารย์อาจจะช่วยกับกำชับนักศึกษานิดหนึ่งนะครับ คือเวลาเขาทำอย่างเงี้ยมันอัปโหลดเฉยๆนะครับ แต่มันยังไม่ได้บอกว่าส่งนะครับ จนกว่านักศึกษาจะต้องกด turn in เสมอนะครับ ว่าเขาต้องกด turn in นะครับ พอ turn in เนี่ยหมายความว่ามันก็เหมือนบอกระบบว่าเนี่ยฉันส่งแล้วนะครับบางคนอาจจะสงสัยทำไมมันต้องทำระบบนี้มันอาจจะเป็นกรณีที่ มีหลายไฟล์นักศึกษาเขาค่อยๆทยอยส่งมันอาจจะต้องส่ง สองสาม ไฟล์จนกว่าจะครบ แล้วเขาถึงจะจะบอกว่าฉันส่งแล้วเรียบร้อยแล้วนะ อะไรทำนองนี้นะครับ ก็ก็เลยจะมีระบบ คั่นอีกอันนึง ทีนี้พอส่งเข้าไปเสร็จ ผมจะลองว่าอีกคนหนึ่งส่งนะครับ ผมจะสมมุติเป็นอีกคนหนึ่ง assignment เดียวกัน นะครับ แล้วผมก็ส่งเข้าไปนะครับ ไฟล์เหมือนกัน ทีนี้ผมจะเอาไฟล์อีกสักอันหนึ่งมานะ สมมติว่าคนนี้ส่งอีกอัน ส่งอันนี้ คนที่สองนะครับ อัปโหลด นักศึกษาก็ทำแบบนี้นะครับ ถ้าถ้าเขาคล่องก็คือเขาส่งเสร็จ บางคนส่งเสร็จไฟล์ใหญ่เดินไปเลยนะครับ อันนี้ไม่ได้นะครับ นี่เราก็ต้องให้เขา turn in นะครับ เมื่อเมื่อนักศึกษาส่งงานจะส่งหมดส่งไม่หมดอะไรก็แล้วแต่ พออาจารย์ไปดูฝั่งของอาจารย์เอง อันนี้ฝั่งนักศึกษานะครับ อันนี้หน้าจอนักศึกษา ทีนี้มาดูฝั่งอาจารย์ อาจารย์จะเห็นแบบนี้นะครับ ผมอาจจะ refresh นิดหน่อยนะครับ นี่มันก็จะเห็นว่าเขาบอกว่าเขาส่งมาแต่ late นะ อันนี้ยังไม่ต้องสนใจเรื่อง late ไม่ late แล้วกันนะครับ พอเราส่งเข้ามาเสร็จ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออาจารย์จะได้สองไฟล์นี้ใน ในระบบ นะครับ ผมจะให้อาจารย์ดู Google Drive นิดหนึ่งนะครับ ผมมี Assignment อันนี้นะ โอเค จะเห็นว่ามันมีขึ้นมา สอง อันนะ อันนี้ก็มีคนที่ หนึ่ง คนที่ สอง อะไรก็สุดแท้แต่นะครับ เราก็รู้นักศึกษาส่ง สิ่งที่ต้องระวังมากก็คือว่า ถ้าเกิดว่าอาจารย์กำหนดชื่อไฟล์หรือนักศึกษาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ตั้งชื่อไฟล์ที่ดี บางครั้งชื่อไฟล์มันจะซ้อนกัน แล้วมันจะมีปัญหาว่า ตกลงแล้วมันเป็นของใครนะครับ เพราะฉะนั้นการกำหนดชื่อจะเป็นเรื่องสำคัญ ทีนี้ก่อนที่ผมจะให้อาจารย์รวบรวมอันนี้เพื่อจะอาจารย์เอากลับไปตรวจ ผมจะให้ดูอย่างนี้นิดหนึ่ง สมมติว่านักศึกษาคนที่หนึ่งเขาเปลี่ยนใจ ว่าไฟล์เนี่ยเขาอยากจะส่งใหม่นะครับ เข้าไปแก้ไขเพิ่มเติมยังอยู่ในเวลาที่เขาส่งได้ สิ่งที่เขาทำจะมีขั้นตอนแบบนี้นะครับ เขาจะ unsubmit มันก่อน นะครับ unsubmit ของงานที่ส่ง กด unsubmit นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย วิธีง่ายก็คือเขาจะเปลี่ยนไฟล์ เพราะไฟล์นี้เขาไม่เอาก็ปิดไปนะครับ เสร็จแล้วเขาก็ add เข้าไปใหม่ ทีนี้สมมติว่าความจริงเขาคือเอา add ไฟล์เดิมเนี่ยแหละนะ ไฟล์เดิม ผมจะเอาไฟล์เดิมเนี่ย นะครับ แล้วเขาส่งอีกรอบเขาส่งรอบที่สองนะฮะ โอเค แล้วก็อัปโหลด ทีนี้สิ่งที่ผมอยากให้อาจารย์ดูก็คือว่าเมื่อเมื่อเขาส่งรอบสอง แต่ชื่อไฟล์ยังเป็นชื่อเก่า นะครับ ชื่อไฟล์เป็นชื่อเก่า ผม turn in เข้าไปนะ turn in ทีนี้ถ้าเราไปดูฝั่งอาจารย์ อาจารย์ก็จะเห็นว่าคนนี้เขาเขาส่งเข้ามา คนเดิมเนี่ยนะส่งเข้ามา แต่ถ้าเข้าไปดูในรายละเอียดมันจะบอกว่าส่งกี่โมงนะครับ ถึงว่าตอนนี้เราจะเห็นว่าส่ง ถ้าเราคลิกเข้าไปดูเนี่ย ในชื่อของเขาเนี่ย อาจารย์จะเห็นว่าเขามีส่งงาน แล้วก็บอกเวลาที่ส่ง นะครับ ก็ดูไม่มีปัญหาอะไรถูกไหมครับ แต่นี้สิ่งที่ผมจะให้อาจารย์ดูคือในฝั่งของอาจารย์เนี่ย ถ้าอาจารย์มีข้อมูลเยอะๆ มีนักเรียนสัก ห้าสิบ คน เจ็ดสิบ คน การที่มานั่งโหลดทีละคนทีละคนคงไม่ค่อยสะดวก เราก็จะไปใช้วิธีนี้ครับ คลิกตรงนี้นะ ที่เป็นรูปโฟลเดอร์นะครับ พอคลิกเข้าไปเนี่ย ก็จะพาเราไปที่โฟลเดอร์ที่เก็บ assignment นี้ ทีนี้ผมอยากให้อาจารย์สังเกตดู คนที่หนึ่งเนี่ยเขาส่งมาสองครั้ง เวลาต่างกันถูกไหมเวลาต่างกันนะครับ แน่นอนว่าอันที่เวลาล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นอันที่เขาส่งหลังสุด ปัญหาของอาจารย์ก็คือว่าเวลานักศึกษาเขาส่งงานเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีชื่อซ้ำกันสองอัน แต่ในความเป็นจริงอ่ะ บางทีพวกเราอาจจะงงว่า อ้าว ก็ส่งไฟล์ซ้ำกัน เวลาลงไป Copy มันก็จะไป replace กันหรือเปล่า กรณีเนี้ยถ้าเป็นพวก Cloud Drive ทั้งหลายแหล่เนี่ย ความจริงชื่อจริงๆมันไม่ได้เก็บชื่อนี้หรอกครับ มันเก็บชื่ออื่น นะครับ แต่ชื่อที่ display ให้เราเป็นชื่อที่คนอัปโหลดขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในความเป็นจริงใน physical ที่มันเก็บในระบบเนี่ยมันเป็นคนละที่ แต่ปัญหาของเราคืออาจารย์จะเห็นมันเป็นสองไฟล์ซ้อนกัน อาจารย์ต้องไล่เช็ควันที่เอง เวลาเองว่าอันไหนส่งล่าสุดนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องระวัง ส่วนกรณีที่เวลาเราจะ download ง่ายสุดคือเลือกแบบนี้นะครับ เลือกแล้วกด Shift คลิกก็ได้เลือกมาหมดอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนที่เราเลือกใน Windows Explorer ธรรมดาแล้วคลิกขวา แล้วก็เลือกหัวข้อ download นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะเอาไฟล์ทั้งหมดเนี่ย download ส่งมานะครับ เป็น zip ไฟล์อาจารย์ก็มาแตกไฟล์ออกมาแล้วก็ทำการตรวจเหมือนปกติ แล้วเดี๋ยวค่อยมากลับมาให้เกรดทีหลังก็ได้นะครับ ประเด็นที่ต้องระวังเท่าที่ผมพบก็คือว่าบางครั้งเนื่องจากว่าเผอิญงานของนักศึกษาผมเนี่ยไฟล์แต่ละคนมันค่อนข้างใหญ่ เพราะฉะนั้นผมพบว่าบางทีเวลาเลือกทีเดียวสมมตินักศึกษา ห้าสิบ คนแล้วผมโหลดทีเดียว ห้าสิบ คนเนี่ยพบว่ามีปัญหามากในการ download นะครับเพราะฉะนั้นบางทีวิธีที่ง่ายสุดก็คืออาจารย์ควรจะเลือกเช่น สิบ คนแรก สิบ คนถัดไปอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ zip มาเป็นเป็นทีละทีละชุดทีละชุดแล้วค่อยมาแตกแล้วมารวมกันอีกที วิธีนี้ก็จะทำให้เราแน่ใจได้ว่าเราได้ไฟล์ที่สมบูรณ์ แล้วใช้งานได้ไม่งั้นบางทีโหลดไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมัน fail เนี่ยนะครับก็จะเสียเวลาอาจารย์นะครับเพราะนั้นก็แบ่งเป็นช่วงๆส่งในกรณีที่ข้อมูลเราเยอะ นะครับ อันนี้ก็ download มานะครับ โอเคนั่นคือการเก็บรวบรวมง่ายๆของทางฝั่งอาจารย์นะครับซึ่งข้อควรระวังจริงๆที่ต้องระวังก็คือว่า อันที่หนึ่งคือนักศึกษาส่งสองครั้งด้วยชื่อเดียวกันนะครับอาจารย์ต้องเช็คดีๆว่าอันไหนคือตัวล่าสุดในอันที่หนึ่ง อันที่สองก็คือว่า เอ่อเวลานักศึกษาเขาส่งส่งงานมาเนี่ยแล้วเขาไม่ได้ตั้งชื่อไฟล์ตามกติกาที่อาจารย์ตั้งไว้ ชื่อไฟล์มันก็จะมาซ้อนกันเช่นสมมุติว่า เขาตั้งชื่อคำว่า project อีกคนก็ project แต่แน่นอนอาจารย์เห็นจะเห็น project อยู่ในโฟลเดอร์ list เนี่ยสองรายการ แต่ไม่รู้ว่าอันไหนเป็นของใครนะครับหรือของใครกันแน่อะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องเรื่องที่ถ้าจะให้สะดวกสำหรับทางอาจารย์เวลาทำออนไลน์ก็ต้องกำชับกติกาในการตั้งชื่อเพื่อให้ ให้ส่งงานได้ดี อีกกรณีหนึ่งอย่างเช่นกรณีตัวอย่างนี้ที่อาจารย์เห็นว่ามันเป็นชื่อไฟล์สองอันเหมือนกันเนี่ยนะครับแล้วนักศึกษาส่งงานครั้งที่สอง เอ่อมันจะมีวิธีที่พอจะแก้ไขแล้วก็ช่วยให้การสื่อสารมันดีขึ้นก็คือว่าสมมติว่าถ้านักศึกษาต้องการส่งงานใหม่ ครั้งที่สองนะครับ ชื่อไฟล์อย่าชื่อไฟล์เดิมแต่วิธีง่ายๆก็คือใส่ วี หนึ่ง วี สอง เข้าไปสมมติอันแรกถือว่าเป็นเวอร์ชันหนึ่งเพราะพอส่งอันที่สองอาจจะใส่ วี สอง ต่อท้ายส่งอีกครั้งใส่ วี สาม อะไรแบบนี้นะครับมันจะช่วยให้ ให้เกิดความเข้าใจของงานของการดูงานเนี่ยสะดวกขึ้นนะครับทั้งนักศึกษาและทั้งอาจารย์นะครับ ครับงั้นการเก็บรวบรวมงานก็ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีนะครับ